ผลสำเร็จของการประชุมผู้นำ BIMSTEC ครั้งที่ หก มีการรับรองเอกสารผลลัพธ์สำคัญ หก ฉบับ เสริมสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาค
นายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวผลการประชุมผู้นำความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจหรือ BIMSTEC ครั้งที่หกโดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่ประธานการประชุมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสต่อยอดจากรากฐานที่วางไว้ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยไทยมีแนวคิดหลักมุ่งให้ BIMSTEC มีความมั่งคั่ง ยั่งยืน ฟื้นคืนและเปิดกว้าง หรือ Pro BIMSTEC เพื่อเสริมสร้างและความร่วมมือระดับภูมิภาค รวมถึงเตรียมความพร้อมบรรเทาและฟื้นฟูประเทศสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ พร้อมกันนี้อธิบดีกรมสารนิเทศยังกล่าวว่าผู้นำ BIMSTEC ได้รับรองเอกสารผลลัพธ์สำคัญของการประชุม หก ฉบับ ได้แก่ วิสัยทัศน์กรุงเทพ สองพันสามสิบ เพื่อสร้าง BIMSTEC ที่มั่งคั่ง ยั่งยืน ฟื้นคืนและเปิดกว้าง ภายในปีคศสองพันสามสิบ ปฏิญญาการประชุมผู้นำ BIMSTEC ครั้งที่ หก ขับเคลื่อน BIMSTEC เพื่อการบรรลุวิสัยทัศน์กรุงเทพ สองพันสามสิบ กฎระเบียบสำหรับกลไกการดำเนินงานภายใต้กรอบ BIMSTEC รายงานของคณะผู้ทรงคุณวุฒิว่าด้วยการกำหนดทิศทางของ BIMSTEC ในอนาคต ลงนามความตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการขนส่งทางทะเล และแถลงการร่วมของผู้นำ BIMSTEC ว่าด้วยผลกระทบจากแผ่นดินไหวในเมียนมา ซึ่งเชื่อว่าผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้จะนำไปสู่โอกาสทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนไทย
ผลลัพธ์ของการประชุม ผู้นำครั้งนี้นะครับจะนำไปสู่ประโยชน์โดยตรงที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้สำหรับคนไทยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความร่วมมือด้านการขนส่งทางทะเลเพราะจะลดต้นทุนการขนส่งสินค้าเพิ่มประสิทธิภาพของ supply chain ห่วงโซ่อุปทานซึ่งจะทำให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกในภาวะภูมิเศรษฐศาสตร์โลกมันมีการแข่งขันกันสูงขึ้นจะมีการแลกเปลี่ยนของประชาชนของคนนะครับที่ง่ายยิ่งขึ้น จะมีการร่วมมือทางวัฒนธรรมที่กระตุ้นภาคท่องเที่ยวให้เกิดโอกาสใหม่ๆในการจ้างงานคนก็จะมาเที่ยวภายในระหว่างภูมิภาคมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็คือโอกาสทางเศรษฐกิจของประชาชนคือโอกาสคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนนะครับ
ขณะที่การหารือแบบทวิภาคีก่อนการประชุมผู้นำ BIMSTEC ครั้งที่ หก นั้น อธิบดีกรมสารนิเทศระบุว่าประเทศไทยได้ให้การต้อนรับการเยือนอย่างเป็นทางการของนายเคพีสันมะโอลี นายกรัฐมนตรีเนปาล ได้หารือความร่วมมือหลากหลายด้าน ทั้งการค้าและเศรษฐกิจ การเกษตร การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม พร้อมลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจในความร่วมมือด้านต่างๆจำนวน แปด ฉบับขณะที่การเยือนของนายนเรนทระโมที นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดีย ได้ประกาศยกระดับความสัมพันธ์ไทยอินเดีย สู่ความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ส่งเสริมความร่วมมือด้านต่างๆ รวมถึงด้านการเมืองและการป้องกันประเทศ การค้าการลงทุน ความเชื่อมโยงทางกายภาพ ความเชื่อมโยงทางดิจิทัล ความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับประชาชน วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว รวมถึงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนา ชวิสา ประทุมมา รายงาน